สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ 29 เมษายน 2564 นำข่าวดีมาบอกเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังครับมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง งวด 6 แล้วนะครับสำหรับจ่ายโครงการประกันรายได้รอบ 1 พฤษภาคม 64 เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังจะได้เงินเท่าไหร่ ดูประกาศครับ โครงการประกันรายได้ครับพร้อมที่จะจ่ายเงินส่วนต่างงวดที่ 6 แล้วนะครับโดยเมื่อวานนี้ 28 เมษายน 2564 นะครับคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงก็ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง นะครับเพื่อ อ้างอิงและกำหนดเงินชดเชยส่วนต่างว่าจะได้เงินกี่บาทนะครับ การประกาศเมื่อ 28 เมษายนนะครับเป็นการประกาศ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อ จ่ายเงินส่วนต่างงวด 1 พฤษภาคม 2564 โดยเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่จะได้รับเงินจะต้องเป็นเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูก มันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตรเอาไว้ ที่มี วันลงทะเบียนเพาะปลูกตั้งแต่ 1 เมษายน 2563 เป็นต้นไปและเป็นผู้ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิต 1-30 เมษายน 64 นะครับ ราคามันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง 25% ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมากิโลกรัมละ2บาท38 สตางค์ การชดเชยเงินส่วนต่างนะครับเมื่อเทียบกับเป้าหมายนะครับก็คือรัฐบาลตั้งไว้กิโลกรัมละ2บาท50ก็เอา ราคาประกันที่รัฐบาลตั้งไว้2บาท50ลบด้วยราคาอ้างอิง2บาท38 สตางค์รัฐบาลก็จะได้จ่ายชดเชย กิโลกรัมละ 12 สตางค์นะครับหรือกิโลกรัมละ 0.12 บาทครับ ทีนี้เกษตรกรจะได้เงินยังไงตามหลักเกณฑ์แล้ว คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอิงเขาก็จะประกาศราคาออกมาอย่างนี้ก่อนวันโอน3วันทำการนะครับ เกษตรกรขอเพียงแต่ลงทะเบียนปลูก และแจ้งวันเก็บผลผลิต1ถึง30 เมษายน 64 ตามหลักเกณฑ์นี้ครับก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีชดเชยส่วนต่างไปเลยโดยวิธีคิดเขาจะคิดอย่างนี้นะครับวิธีจ่ายเงิน สำหรับเกษตรกรที่ ลงทะเบียนปลูก30 ไร่หรือเกิน30 ไร่เขาประกันรายได้สูงสุดให้100 ตันเลยนะครับ100 ตัน ตันละ120 บาทครับรอบนี้เพราะว่ากิโลกรัมละ 0.12 บาท1 ตันมี1,000 กิโลกรัมก็1,000 คูณ 0.12 บาทเขาก็ชดเชยให้ตันละ120 บาทผู้ลงทะเบียนปลูก30 ไร่หรือเกิน30 ไร่ได้100 ตันตันละ120 บาทก็ได้รับสูงสุด 12,000 บาทได้รับในอัตราที่เท่ากันนะครับลงทะเบียนปลูก30 ไร่ขึ้นไปได้ 12,000 บาทเท่ากันเพราะโครงการของรัฐบาล ประกันรายได้ไม่เกินครัวเรือนละ100 ตันนะครับ เพราะเขาคำนวณออกมาแล้วว่าใครลงทะเบียนปลูกตั้งแต่30 ไร่ขึ้นไปได้เกิน100 ตันนะครับ ส่วนคนลงทะเบียนปลูกน้อยกว่า30 ไร่ได้ไม่ถึง100 ตัน ก็อยากจะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทก็มีสูตรคำนวณให้นะครับโดยเอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียน คูณด้วย ไร่ละ 3,419 กิโลกรัมนะครับแล้วก็คูณด้วยส่วนต่างกิโลกรัมละ 0.12 บาท ได้เป็นเงินเท่าไหร่ท่านก็จะได้รับเงินโอน ถ้าตามหลักเกณฑ์แล้วก็โอน1พฤษภาคม 2564 ก็รอดูครับว่าธกส.จะได้โอน1พฤษภาคม 2564 ตามหลักเกณฑ์ของโครงการนี้ไหมหรือว่าจะโอนทีหลังมีข่าวจะนำมาเสนอเพิ่มเติมในโอกาสต่อไปครับ สำหรับวันนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล